ตอน ปุ้ยลุ่ยผจญภัยล่าขุมทรัพย์แห่งท้องทะเล ในวันที่อากาศแจ่มใสปุ้ยลุ่ย และผองเพื่อนมาเดินเล่นที่ชายหาดบางแสน ปุ้ยลุ่ยพบขวดแก้วลอยมาติดชายหาดข้างในมีแผนที่เก่าๆมีรอยไม่เล็กน้อยที่ขอบ เมื่อเปิดออกมาก็ปรากฏข้อความว่า สมบัติแห่งท้องทะเลลึกถูกซ่อนอยู่ในเกาะที่มีรูปหัวใจ ปุ้ยลุ่ยจึงรีบชวนโอ่งดัก และโกโก้ออกเดินทางผจญภัยด้วยกันทันที ทั้งสี่สร้างเรือไม้เล็กๆ ประดับด้วยใบเรือผ้าสีสดใส ปุ้ยลุ่ยกับโอ่งตื่นเต้นเตรียมเสบียง และถุงขนมมาด้วยเต็มถุง ส่วนดักกับโกโก้ เตรียมของที่จำเป็นดักถือเข็มทิศเวทมนต์ที่ชี้ไปยังเกาะหัวใจ แล้วการผจญภัยก็เริ่มขึ้น ระหว่างทางเกิดมรสุมกลางทะเล พวกเขาต้องเจอกับคลื่นใหญ่และลมแรง โอ่งตกใจจนเกือบตกเรือ แต่ปุ้ยลุ่ยรีบคว้ามือเอาไว้ ดักตะโกนว่าเราต้องร่วมมือกัน ทุกคนจึงช่วยกันพายเรือฝ่ามรสุมจนผ่านพ้นมาได้อย่างปลอดภัย และแล้วเรือแล่นเข้ามาในทะเลที่ใสจนเห็นก้นบึ้ง และที่นั่นเองพวกเขาได้เจอ โลมาเวทมนต์ตัวหนึ่ง มันกระโดดขึ้นจากน้ำพลางยิ้มแล้ว ใช้พลังสร้างฟองอากาศขนาดใหญ่ ให้ทั้งสี่หายใจใต้น้ำได้ พวกเขาดำน้ำตามโลมาไปสู่ร่องหินลึกลับ ใต้ท้องทะเลลึก ภายในร่องหินปรากฏเงามืดใหญ่โต เจ้าปลาหมึกยักษ์ใหญ่ มันกางหนวดออกขวางทางเอาไว้ ปุ้ยลุ่ยก้าวออกไปข้างหน้าแล้วหยิบขนมจากโอ่งแบ่งให้ เจ้าปลาหมึกยักษ์ใหญ่ยิ้มออกมา และยอมเปิดทางให้ทั้งสี่ผ่านไป เกาะหัวใจและขุมทรัพย์ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเกาะที่มีรูปร่างเหมือนหัวใจ กลางเกาะมีหีบสมบัติที่มีเถาวัลย์ปกคลุมอยู่ เมื่อเปิดออกมาแสงทองก็ส่องประกายออกมา แต่ข้างในไม่ใช่ทองคำหากเป็นไข่มุกแห่งมิตรภาพ ไข่มุกที่เปล่งประกายยามเพื่อนเพื่อนจับมือกัน ทั้งสี่กลับขึ้นเรือหัวเราะเสียงดังลั่นทะเล ปุ้ยลุ่ยพูดว่า สมบัติที่แท้จริง คือการที่เราได้ผจญภัย และผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน และการเดินทางของพวกเขาทั้งสี่ก็จบลง ครั้งหน้าพวกเขาจะไปที่ไหนกันต่อโปรดติดตามตอนต่อไป